เอาไม่ได้เหรอทำไมเอาไม่ได้มีอะไร ฟรีอันนี้ฟรีเหรอ ผมหาใครได้มั้ง กด Q คือ Q เก็บของวันไม่มี งั้นมีใครมีไฟฉายแม่ต้องการไฟฉาย E เอาไฟฉาย อันไหนคือเก็บไฟฉายอันไหนคือเอาไฟฉาย อันไหน ไม่รู้อะ อะไรเพื่อน ขอไฟเลยเล่น อ่ะเปิดเอาไว้เลย เคดูสิมีวิญญาณใช่ไหมเขาบอกว่ามีวิญญาณอ่ะ วิ่งตรงๆเข้าไปในบ้านเลยอ่ะตามมาด้วยนะเพื่อน ไม่อยากตาย บ้านนี้อาจจะมีผีก็ได้นะ น่ากลัวดีดี แต่ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ถ้าไปเจอเอ๋ใส่หน้าเลยแต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก จะตามมาไหมเพื่อนชั่ว เฮ้ยแชร์เก้าอี้ไข่ ของไข่ไม่ไอถอยหลังมาทับอับเท้านะมีอะไรที่สว่างกว่านี้แม่มองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย มองเห็นละ ปืนอะไรอ่ะโอ้เอ้ยไฟฉายสีม่วงเหรอ เดี๋ยวเราขอดูซิเรามีตัว V คือวิทยุใช่ไหม Q เปลี่ยนของมีของสองอย่างไฟฉายเอาวันนี้ เอาไปเราไม่เตรียมของไว้เยอะฟ้า เปิดไฟสิ อันนี้ด้วย ปิดทำไมเปิด ไปหยิบของกันก่อนดีกว่า ของไม่ครบ เพื่อนเก็บของมาเยอะมากเลยฮึบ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 โอ้ อันนี้ อันนี้หยิบได้ไหม ไม่ได้ ต้องมือโล่งเหรอ แล้วเพื่อนมีปืนอ่ะแล้วก็งงเหมือนกันเพื่อนได้ปืนนะจ๊ะ กล้องอินฟราเรดเอ้ยกด อ๋อคือเขาให้ติดกล้องอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มีปุ่มอะไรบ้างแม่อ่านมุมข้างๆให้หน่อย มีปุ่มอะไรบ้างโอเคกด ไปไปไปลุยกันต่อครับ อันนี้มาพร้อมครอบครัว อีรักละ คือมันต้องมีไฟฉายอะ ไม่นะพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ ขึ้นมาก่อนเพื่อนขึ้นมาก่อน มีเครื่องตรวจจับสัญญาณด้วย มีไหมมีสัญญาณไหม จับสัญญาณได้ปะ มีใครอยู่ไหม พระพุทธเจ้า เอ้ยขันมาดูมันจะแอบได้อะ เอ้ย อะไรอ่ะต้นไม้งอกเหรอ ห้องน้ำมีไฟไหมห้องน้ำมี ห้องน้ำบ้านไหนมีไฟโอเคมีไฟเปิดก่อน <laughs> โอ้ในมีปืนด้วย จะเปิดไฟทำไมปิด เปิดดิเปิดไฟดิ เปิด <laughs> ลองเปิดไฟให้หมดทุกห้องเลย เปิดให้หมด เปิด แล้วก็จับสัญญาณ แล้วใครปิด เปิดปิดเทียนนะล่ะ ปิดประตู <laughs> ปิดพร้อมกันนั่นแหละปิดอัดหน้าด้วยรอเราด้วยเพื่อน เราเป็นคนเดียวที่มีไฟใช้ไงไปละรูปนี้ สัตว์ประหลาดเหรอ มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับรูป เพราะว่าเขาจะให้มาทำไมเนาะ หรือเราจะไปดูของ มีติดกล้องไหม มันต้องมีติดกล้องต้องมี โอเคครับ ติดกล้อง ไม่อะอย่าบอกนะว่าเจ้าพวกนี้จะเป็นตัวที่หลอกล่ะ ก็มีโอกาสนะขาอาจจะงอกขึ้นมาเอง เอ๊ะได้ยินเสียงไหมตื้อ เปิด มีไหมมีผีไหม มีไหมนี่คือเครื่องตัดสัญญาณนะเฟ้ย เปิดไฟต่อดีกว่า สำรวจแป๊บ กด E Q Space bar ไม่ได้ ตัวแรกกดอะไร ตัว G คืออ๋อ G คือเก็บของที่ อยู่ มีอยู่บนมือเราทั้งหมด มีใครทำไฟฉายตกวันเนี่ย ของเรา ไฟฉายเต็มเลย ก็บอกแล้วว่า G ดับไฟฉายจริงด้วย ว่าไฟฉายร่วงอะไรกันเยอะแยะ G แล้วก็กดเก็บ G ไฟฉายของเรามันห่วยใช้ของไอ้คืนเยอะทำไมนางไม่เอาไฟฉายของตัวเองให้ร่วงวะไฟฉายของเธอร่วงแล้วก็เลยเก็บทันที เพราะไฟฉายของเธอสีชมพูมองเห็นง่าย เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้เห็นพลังงานบางอย่างไฟไม่ติดเหรอ เปิดไฟยังไม่ติด เปิดอีกครั้งก็ยังไม่ติด เฮ้ยใครเปิด เฮ้ยไฟกระพริบแปลว่าใกล้ผีใกล้ใกล้ใกล้แล้ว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 ใกล้มาแล้ว ใกล้มากใกล้มากใกล้มากใกล้ผีมากใกล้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 มาก เอาไมทำไมตรงเมื่อกี้ตรงนี้มันกระพริบกระพริบกระพริบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้มันต้องโจร มันต้องขโมย แต่เชื่อจริงๆขโมยของผู้หญิง อี ทิ้งดีกว่า ใช้ไฟฉายดีกว่า ไฟฉายมีประโยชน์กว่าเยอะ อันที่เราเอามาคืออันนี้ เรามีของละเรามีของละคราวนี้เรามีของมากขึ้นละ หวังว่าจะจับสัญญาณเจอ ไฟพี่แบบนี้มี แถวนี้แหละแถวนี้แถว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 นี้มีแถวแถวนี้มี สื่อสารต้องสื่อสารต้องสื่อสารต้องเปลี่ยน เฮ้ยมี เขามีแสงมันนั้นแปลว่า มี โอ้ยเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วไฟปิบปิบปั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 บพึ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 บ มันไม่ค่อย มัน โลกวิญญาณหลอดมันจะมาตอนไหนอะ โอ้ มันรูปน่ากลัวมาก อีกลัวไปหมดแล้วขนลุกอะขนลุกอะครับขนลุกมาก เพื่อนเราตุยหมดเหรอหรือว่าไง หรือว่าเราจมปากอยู่ที่เดิมฟะ ไปเปิดประตูไม่ติด โอ้ยห้องน้ำนี่ฟะ ฮะ ลูก เปลี่ยนดีกว่า มีผีอยู่ตรงนี้ไหม อะอะอะ โอ้โห แบบถ้าเราไม่ เสียงแบบ